สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูเจ้า Komatsu PC หกสิบขีดห้า รุ่นพิมพ์นิยมนะครับรุ่นพิมพ์นิยมเลย แม่ดูสภาพแล้วก็ ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่ครับ เครื่องเดิมบุ้งกี๋ใหม่ โซ่ยังเปรี้ยอยู่ครับ ตอนนี้ขุด ไร่นาสวนผสม ขุดล่องน้ำ แม่ <laughs> บุ้งกี แกะมาใหม่เลยครับ โอ้แกะบุ้งกีมาใหม่ สองหมื่นแปดบ่ บุ้งกี สองแปดบ่ หมื่นแปดหรือสองแปด หมื่นแปดนะ อ๋อบุ้งกีหมื่นแปดนะครับนี่สดสดร้อนๆเลย อืมสี่ฟันครับ ได้บุ้งกีใหม่ ใบแท็กอยู่ประมาณสี่สิบห้าเซน สี่ ดี เก้าห้าครับ สี่สูบไม่มีเทอร์โบ ปั๊มนิ้ว control ยาว roller ห้าตัวครับ carrier หนึ่งตัว นี่ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองปล่อยให้พี่น้องเปิดที่สี่สิบ สี่สิบหมื่น มาคุยกันได้ครับ boom arm มีปะไหม ไม่มีครับ สี่แสนหรือว่าสี่สิบหมื่นมาต่อรองเอา โอ้โซ่ยังหนาอยู่ครับ อาจจะมีสีถลอกครับ ฝาปิดเครื่อง เป็นรถที่ผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านใดเอาไปทำสวนทำไร่ทำสวนหรือว่าเอาไปขุด ใส่ดำครับ ดำสักสองคันสามคัน เติมน้ำมันวันละพัน วันละพันพันห้านี่ โอ้พันเดียวเหลือเฟือพี่น้อง เฟรมไม่มีผุ เดี๋ยวขุดครับ เราขุดล่องน้ำมา เอ๊ไม่ได้เปิดเครื่องดู คนขับก็มือใหม่ครับมือใหม่ โอ้ใช้ได้เลยพี่น้อง บูมอาร์มนี่เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ ตัวเดินไฮแดดครับ <laughs> โอ้เดินเร็วเหมือนกัน โดยรวมถือว่าโอเคพี่น้อง สมราคาครับ เราก็มาต่อรองกันเอา ขุดยาวจากนู่นเลย นู่นครับขุดล่องน้ำมา <laughs> อาจจะมีเสียงเหมือนโหลดนะแต่ไม่มีควันครับ รุ่นห้า เอวก็แน่นดีนะ ได้บุ้งกีใหม่ อะไรหาง่ายรุ่นนี้ ทำสวนทำไร่ หรือใครที่มี สวนผลไม้เนี่ยเอาไปครับไม่ผิดหวัง โอ้ติดฟิล์ม รอบคันเลยครับ <laughs> มือใหม่ก็ ขับไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อยฟืดฟาดนะครับ ว่าเป็นงานฝีมือ แต่งขอบ sprocket ก็ยังเต็มอยู่ครับ เอ้ย ตกเถอะเอา แก แกแต่ง รูปออกข้างครับ โดยรวมแล้วถือว่าสมบูรณ์อยู่ มาใบแท็กใบแท็กหนาอยู่ครับ เอ่อสมัยก่อน พี ซี เจ็ดสิบ ปุงกีประมาณนี้ครับพี่น้อง เหล็กพริกขี้หนู เลยจัดเลย เปิดข้างเอาเลยครับ จริงถ้าลอกนาอาจจะเร็ว อันนี้ก็ตัก มันต้องสโลป ถ้าคนฝีมือก็จะเร็ว ถ้าคนขับเก่งๆ อันนี้ฝีมือ อ่าลูกพี่เขาอาจจะ อาจจะไม่ค่อยได้ขับครับรุ่นห้า โอ้เบรกอยู่จึ๊บเหมือนกัน สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ เอมีให้ โดยรวมถ้า รถรุ่นนี้ทำงาน ก็พอๆกับเจ็ดสิบครับ ทำงานวันหนึ่ง วันละ ถ้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วประมาณสัก อันนี้ทำชั่วโมงบ่ ชั่วโมงจากบาท นะ
มีลายแยกอยู่แล้ว
อ๋อ เฮ้ยมีมีลายแยกไหมนี่
มีครับอยู่ฝั่ง
อ๋อมีลายแยก
ครับ
ตอนนี้มี ลายแยกให้พร้อมนะพี่น้อง มีหัวแยกเปล่า
อ่า
หัวแยกเคยเคยแยกไหมนี่
ไม่ครับอันนี้ได้มาจากญี่ปุ่นเลย ติดรถมา
อ๋อ ไม่ไม่แล้วหัวแยกไม่มีเนาะเคยเคยเคยไปแยกงานมาไหมไม่เคย
ไม่มีครับไม่ไม่ตลาด ยังครับ
อ๋อยังนะ โอเคก็ถือว่าดีพี่น้องมี สายแยกให้พร้อมเลย หรือว่าลายแยกให้พร้อมเราก็ไปซื้อหัวแยก สัก แล้วแต่ครับมีหลายราคาเก่านอกเก่าไทย หรือว่างานจีนญี่ปุ่นมีหมดครับ อืม เออก็ถือว่าได้เปรียบเอาไปรับงานแยกได้ งานแยกที่แพงครับ ลอกนาได้วันเท่าไหร่สูงสุด
ลอกนาคันนี้เคยทำได้วันละเก้าสิบเที่ยวครับ
เก้าสิบเที่ยวนะรถวิ่งสามคันนี่
รถวิ่งสี่คัน
อ๋อสี่คัน อ๋อ น้ำมันพันเดียวอยู่หมัดไหม สองแกลลอนอยู่ไหม
ครับสองแกลลอน พัน
<laughs> สองแกลลอนเนาะประมาณพัน ก็พี่น้องพันเดียว แต่ว่าทำงานเติมน้ำมันประมาณหนึ่งพันหรือพันสอง อยู่ทั้งวันครับ ถ้าได้เก้าสิบเที่ยวเคยทำมาแล้วเก้าสิบเที่ยวก็ ค่าตัก ถ้าเราคิดว่า เราคิดแค่แปดสิบบาทนะครับ หรือเก้าสิบบาทก็ลองคูณเข้าไป โอ้วันละห้าพันคือกันนี่นี่ มือนึงนี่ ห้าหกพันได้เหมือนกันครับ ถ้าเอารถคันนี้ไปแล้วมีดำสักสามคันหรือว่าสองคันจบเลยครับ นะ สมมุติว่าเรามีดำสองคัน แล้วก็แบกคันนี้ไป หรือว่าสามคัน เป็นของเจ้าของ ถ้าวันหนึ่งได้ ห้าสิบเที่ยวนะครับห้าสิบเที่ยวหกสิบเที่ยว ดำเจ้าของแล้วก็รถขุดเจ้าของอยู่ได้ครับ เที่ยวละสมมติว่าได้ อ่าหกสิบเที่ยวเที่ยวละสองร้อย ก็จะได้ประมาณหมื่นสองนะครับ หักค่าใช้จ่ายก็เหลือ นะครับเหลือเห็นแต่เล็กๆนี้ อ่าประหยัดแต่ว่า รายได้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเราซื้อไปสักตัวนี้น่าจะต่อได้ครับสี่สิบ สี่สิบก็มาต่อรองกันเอาไปรับจ้างทั่วไปนะครับรับจ้างทั่วไป ได้เลย หรือว่าจะเอาผสมปูนนะครับ อิฐหินปูนทรายได้เหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้เปิดหน้าดินแล้ว <laughs> อาจจะ มันขึ้นอยู่คนขับถ้าคนขับเก่งก็จะเร็วเนาะ <laughs> เอาล้วงให้ดู อาจจะมีโหลดนิดนึง เวลาช่วงเต็มที่ก็ ใช้ได้ครับเครื่องไม่มีไอ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ที่จริงรถเขาทำงานอยู่ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องดูครับ ถ้าเปิดเครื่องดูปั๊ม อืม ไม่เป็นไรครับเราดูรถทำงานเลย น่าจะโอเค อืม อืม พงกีนี่ <laughs> พงกีเอามาหมื่นแปด จากกรุงเทพครับ อ่ะอุ้มให้ดูเลย ชอบอะชอบบุ้งกี ส่วนเครื่องยนต์ก็โอเคครับ รุ่นนี้ ซี ดี เก้าห้า หาอะไรง่ายเป็นเครื่อง Direct นะครับ Direct Injection ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หกสิบ หกสิบ นิดๆครับแรงม้านะ ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง กระบอกมีซึมไหม นี่ตัวตั้งรับก็ไม่มีครับพี่น้องไม่มีอาจจะมี โอ้มีหยดอยู่นิดหนึ่งนะครับตัวรับ ไม่มีปัญหา กระบอกก็เปลี่ยนสักน่าจะประมาณพันกว่าบาทก็ซื้อซีล ชุดซีลแล้วก็ ช่างค่าช่าง นะครับ ก็ตกไปประมาณ สองพัน กว่าบาท ใช้ได้ อ่า โอเคพี่น้องเอาสิบสามนาที ท่านใดสนใจนะครับปล่อยอยากปล่อย สี่สิบหมื่น <laughs> Komatsu หกสิบขีดห้า control ยาว ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง กระจก ตัวนี้เป็นใบซื้อขายนะพี่น้องกระจกอยู่ครบ แอร์เย็น เดี๋ยวชุดแอร์อยู่ครบ เอวแน่นก็สรุปแล้วใช้ได้ครับโดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ